แวะมาทานไส้กรอกร้านดังใน Berlin นะคะ ก็เป็นคนพื้นที่แนะนำมาอีกเช่นกันนะคะ ร้านนี้เลย Curry 36 ลองดูเมนูเนี่ย เป็นภาษาเยอรมันหมดเลย เราก็อ่านไม่ออกแต่ว่านะ มีคนมาช่วยสั่งให้นะคะ มีเป็นแบบไส้กรอกหมู ไส้กรอกหมูนะคะ แล้วนี่เป็นเซตเป็นไส้กรอก มากับขนมปัง อันนี้ก็คือเหมือนกับอันแรก แล้วก็สุดท้ายเป็นไส้กรอกกับเฟรนช์ฟราย แล้วก็มีเครื่องดื่มที่แบบว่าบอกว่าที่ไหนไม่มี
มาจากฮัมบวร์ก
มาจากฮัมบวร์กค่ะ เขาเป็นใครคะ ก็น่าจะเป็นเจ้าของไหม
คล้ายๆโคล่าเนาะ
คล้ายๆโคล่า วันนี้เราจะมาเที่ยวเหมือนกับเป็นอนุสรณ์สถานนะคะ เป็นสร้างขึ้นมาเพื่อเคารพหรือว่าให้เกียรติกับชาวยิวที่แบบว่า เสียชีวิตไป ซึ่งทำเป็นเหมือนกับหลุมฝังศพ แต่จริงๆแล้วในนี้ไม่ได้มีศพนะ แต่เขาทำเป็นแบบว่าเหมือนหลุมฝังศพจะ เท่าๆกัน แต่ความสูงอ่ะจะไม่เท่ากัน ซึ่งเขาบอกว่าให้เราอ่ะลองเดินเข้าไปดู มันจะเหมือนกับมองไม่เห็นกันจะเป็นเหลื่อมๆ ซึ่งทำให้ความรู้สึกมันเหมือนกับคนแบบว้าเหว่ที่เข้าไปอยู่แล้วแบบไม่เห็นใครเหมือนสะท้อนความรู้สึกของชาวยิวณเวลานั้น อันนี้ก็ดูจากข้างนอกเราก็อาจจะดูเหมือนแบบเป็นแท่งๆ ไม่มีอะไรอะไรอย่างเงี้ย แต่ว่าเดี๋ยวเราเข้าไปข้างในกัน มันจะแบบว่ารู้สึกแบบเหมือนอึดอัดอึดอัดหน่อย คิดว่าเขาก็มีกิมมิคที่น่าสนใจเลยทีเดียว อย่างแท่งเนี้ยที่สูงอ่ะ ก็คือพื้นมันลาดลงมาค่ะ เป็นจุดที่จะต่ำสุดแล้ว แล้วมันก็สูงก็คือสูงแบบเป็น2เท่าของตัวเราเลยอ่ะ แล้วก็คือไล่ระดับมันสูงต่ำสูงต่ำเนี่ย แล้วพื้นตรงนั้นน่ะจะเห็นว่าเดี๋ยวมันจะเป็นโค้งขึ้นโค้งลงอีก ย้ายมาอีกที่หนึ่งแล้ว แวะมาเที่ยวที่ประตูชัยนะคะของทาง Berlin จะเห็นตัวด้านบนสุดเลยที่อยู่ด้านบนเสาอีกทีนึงอะค่ะ ตัวนั้นนะคะก็คือตอนแรกมันอยู่ที่เยอรมัน เสร็จแล้วนโปเลียนมารบชนะเยอรมันก็เลยเอาไปที่ปารีสด้วย พอตอนหลังเยอรมันรบชนะ ก็เลยเอากลับจากปารีสมาไว้ที่นี่ รอบๆก็จะเห็นว่าคนมาเยอะมาก เพราะว่ามันเป็นหนึ่งในแบบว่าสถานที่ที่ต้องมาเวลาคุณมา Berlin แล้วก็ด้านนู้นก็จะเป็นสถานทูตฝรั่งเศสนะคะตะกี้ที่เดินผ่านมาระหว่างทางก็จะเป็นสถานทูตอเมริกา ฟ้าแบบว่าโปร่งสวยถ่ายรูปมาสวยมาก แต่ก็ไม่ร้อนก็คือแค่ประมาณ 10 ปลายๆเนี่ยค่ะ สบายๆเลย มหาวิทยาลัย ที่ไอน์สไตน์เคยเรียนค่ะ นี่
ในปี 1933 เริ่มคนลอบเผาเมือง แล้วก็ทำให้รัฐบาลล้มและฮิตเลอร์ขึ้นมา 30 เมษายน ปี 1945 รัสเซียบุกมาถึงที่ แล้วในวันที่ 1 ก็ประกาศชนะสงคราม คนเยอรมันทหารเยอรมันนะครับ ที่เป็นเด็กและเป็นคนแก่สู้ในเนี้ย จนถึงตัวตาย ในนั้นเนี่ยยังมีการ ลอยกระสุนปืน สู้ ถึงขั้นใช้ดาบปลายปืน โดมนะครับ สามารถเดินขึ้นไปได้เป็นสถาปัตยกรรมที่ทางเดินขึ้นกับทางเดินลงเป็นวงกลม แล้วไม่เดินสวนกัน แล้วก็ถ้ามองลงไปข้างล่างเนี่ยจะเห็นที่นั่งของนายกรัฐมนตรีในรัฐสภาเลย นะครับ ก็จะเห็นรัฐสภาทั้งหมด เวลาเขาประชุมกันนะครับหมายความว่าไงแล้วทำให้เป็นโดมใสเพื่อให้ทำให้เห็นถึงความโปร่งใสของรัฐบาล
เปลี่ยนบรรยากาศมากินอาหารเกาหลีบ้างค่ะ ร้านนี้เลยเขาแนะนำว่าอร่อย กินร้อนๆแบบอากาศหนาวๆก็โอเคอยู่นะคะ ชื่อร้านอารีลัง ซัมกอบซาวนะคะ มากับเตาแบบนี้เลย อันนี้คืออะไรนะ คืออะไร บูโกกิ อันนี้บูโกกิ แล้วก็เป็นกิมจิจิเก อันนี้ไม่แน่ใจ เครื่องเคียงข้าวสวย
ไปเรียนอะไรหลักสูตรอะไรมาเนี่ย
น้ำจิ้ม เราอยู่ที่สถานีรถไฟ Berlin นะคะ ใน Berlin น่ะมีหลายสถานี ถ้าเวลาเราจะขึ้นรถไฟไปยังไงก็คือดูให้สถานีถูกด้วยว่าตรงกับที่เราจองตั๋วมา ซึ่งเนี่ยเราจะไปโปแลนด์กันต่อเราก็ต้องมาขึ้นที่นี่ ไม่รู้เรียกสถานีอะไรเหมือนกันออกไม่ถูก เราของเยอะพอสมควรมากันหลายคน ก็คิดว่าลงลิฟต์น่าจะสะดวกกว่า เดี๋ยวนั่งรถไฟไปประมาณ 6 ชั่วโมงถึงโปแลนด์แล้วเดี๋ยวเรามาอัปเดตกันอีกทีนึงนะ จากเยอรมันตอนนี้เรามาอยู่ที่โปแลนด์แล้ว มาที่เมือง แกนกระดัง ไม่รู้อ่านว่าอะไรเหมือนกัน เดี๋ยวไปถามคน local อีกที แล้วก็นี่คือขบวนรถไฟที่เราลงมานะคะ นี่บรรยากาศรอบๆสถานีรถไฟนะคะ โอเค เดี๋ยวมาเที่ยวกันโปแลนด์กันต่อ จะลากกระเป๋าไปยังออกไปนอก station นะคะ ตรงเนี้ยมันเคยเป็นลิฟต์คือเดินเข้าไปแล้วแบบเป็นบันไดแล้วอยากยกไง ก็เดินไปปรากฏว่าปิดไปแล้ว ก็ยกกันนะคะ แต่โชคดีมันยังไม่ชันมาก มาหาร้านกินข้าวกันนะคะแต่กี้ผ่านร้านอาหารจีนแล้วอยากกินข้าวสวยร้อนๆมากวันนี้ แต่ว่าร้านมันปิด3 ทุ่มแล้วตอนนี้มันจะ3 ทุ่มแล้วก็เลยอด ก็เนี่ยกำลังเดินหาร้านอยู่นะคะ ตอนนี้ฟ้ากำลัง twilight เลย ร้านแล้ว นี่เลยฮิโตะซูชิ คือจริงๆแล้วอะค่ะ เนื่องจากวันนี้มันหนาวกว่าทุกวันเนาะ ก็อยากทานอะไรร้อนๆอุ่นๆ คือไปทานอาหารจีน อาหารจีนก็ปิดแล้ว ก็เลยมานี้แบบอยากกินแบบราเมงโซบะ แต่ก็ไม่รู้ว่าจะมีหรือเปล่า แต่ว่ามาถึงนี่แล้วหิวมากด้วยเพราะว่า3 ทุ่มกว่าแล้ว วันนี้ เช้าวันนี้นะคะ เราก็จะมาเที่ยวเมือง Gdansk กันนะ ออกเดินจากโรงแรมมาเรื่อยๆ เพราะว่าโรงแรมเราอะค่ะ จะอยู่ใกล้ๆกับสถานที่ท่องเที่ยวเลย ตอนนี้กำลังจะเดินไป ตรงสวนที่เป็นริมแม่น้ำนะคะ ตรงข้างหน้าฝั่งนี้เป็นโรงแรมฮิลตัน ก็จะอยู่ใกล้โซนท่องเที่ยวเลยของเราอะเราจองโรงแรมสแกนดิกก็คือจะอยู่ตรงข้ามสถานีรถไฟเลยคือออกจากสถานีรถไฟมาปุ๊บ ข้ามถนนมาคือเจอโรงแรมเลย ก็จะสะดวกเพราะว่าเราก็ไม่อยากจะลากกระเป๋าไกลๆนะคะ บ้านเมืองก็น่ารักดีอากาศวันนี้ก็ประมาณสัก 16 องศา แต่ว่าช่วงบ่ายพยากรณ์อากาศว่าฝนจะตกก็ดูฟ้าแบบครึ้มๆเหมือนกันวันนี้แบบว่าฟ้าไม่ค่อยเคลียร์เดี๋ยวเดินไปข้างหน้ามีป้ายชื่อเมืองอยู่เลย แล้วก็มีชิงช้าสวรรค์นะคะ แล้วก็มีม้าหมุนด้วย อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งจุดไฮไลท์ที่เขามาถ่ายรูปกัน ไม่ค่อยมีลมก็ไม่ค่อยหนาวเท่าไหร่ ถ้าวันไหนมีลมก็ ขนลุกเหมือนกันค่ะ เมื่อคืนนี้อุณหภูมิประมาณสัก 8 องศาได้อะ feel คล้ายๆ อัมสเตอร์ดัมบวกกับ โคเปนเฮเกน ตาม feel ที่รู้สึกนะ คือตรงเนี้ยเหมือนโคเปน แต่ว่าตรงนู้นน่ะตึกริมคลองเงี้ยค่ะ ก็จะเหมือน feel คล้ายๆอัมสเตอร์ดัม เราก็กำลังจะรอให้สะพานลงนะคะ วันนี้มันเปิดขึ้นอยู่นะคะ เป็นแบบว่าเรือผ่าน ซึ่งมันมีป้ายตะแกที่ถ่ายไว้ เดาเอาเองนะ เพราะอ่านไม่ออกว่ามันน่าจะเป็นช่วงเวลาว่าอยากให้คนเดิน 25 นาที แล้วก็เป็นรถ 25 นาที แล้วก็เป็นรอบเวลาตามนี้ 5 นาที ก็คือเป็นช่วงที่แบบเหมือนแลบกันนะ ก็ตอนนี้มัน 11 โมง ครึ่งละ ก็คือมีเสียงดัง ก็คือคิดว่าสะพานน่าจะกำลังจะปิดแหละ แล้วก็เว้น 5 นาที แล้วเดี๋ยวเราก็จะข้ามได้ ตอนนี้ก็คือเราข้ามมาอยู่เกือบจะกลางสะพานแล้วยังไม่กลางยังต้นๆอยู่นะคะ ก็เลยถ่ายมาให้ชมก่อน แล้วก็ฝั่งนู้นก็คือจะเป็นวิวที่เราเดินมานะคะ ที่เราผ่านตรง ม้าหมุน แล้วเดี๋ยวเราเนี่ยกำลังจะข้ามกลับไปตรงนู้นนะคะ ตรงนี้ก็คือมีป้ายเมือง Gdansk อยู่ด้วย ลมดีอากาศเย็นสบาย แล้วก็ชิลๆเลยค่ะ เดินเหมือนเดินแบบริมน้ำอะไรอย่างเงี้ย ย้ายมา เดินตรงโซนริมน้ำแล้วนะคะ ฝั่งโน้นอ่ะ จะเห็นบ้านแบบว่าเป็นตึกเรียงรายเรียงรายกัน สีจะไม่แบบฉูดฉาดมากนั้นเป็นโรงโจรสลัดตั้งอยู่เนาะและอันนั้นก็คือปั้นจั่น ฝั่งนี้เป็นร้านอาหารแบบเรียงรายเลย เป็นแบบว่าเหมือนร้านแบบ fine dining เลยอะทุกร้านแบบเนี่ยร้านนู้นเป็น steakhouse น่าทานมาก แต่ว่าที่เราเล็งไว้เดี๋ยวเราไปทาน steakhouse อีกฝั่งหนึ่งอันนั้นก็น่าทานเหมือนกัน ลองหาเรตติ้งจาก TripAdvisor อะไรอย่างเงี้ยค่ะ เขาแนะนำร้านตรงนี้ก็เลยกลับมาโซนนี้ใหม่หาร้านนี้เลยร้านนี้เลย Whiskey in a Jar Steakhouse and Rock and Roll ก็คือสั่งมาเป็นสเต็กอันนี้คือจะเป็นเหมือนสเต็กพรีเมียมรวม 3 อย่าง คือเนื้อคือมันเป็นของเขาอยู่แล้วนะ ไม่ได้แบบว่าเราเลือกส่วนคือก็เป็นทั้งหมด 3 อย่าง แล้วก็มี 2 ซอส แล้วก็มีเครื่องเคียง ซึ่งจริงๆแล้วอะเราสั่งเป็น medium rare แต่ว่าเขาบอกว่าทำไม่ได้ ก็เลยงงๆนิดนึงอะแต่ก็ไม่เป็นไรตามนั้น บาร์บีคิว pork rib นะคะ ตามด้วยบาร์บีคิว chicken wings ก็จะเป็นแบบว่าเคลือบแบบฉ่ำๆเลย ดูวิวด้านนอกกันด้วย ตอนนี้นะคะกำลังจะขึ้นไปหอคอยเพื่อชมวิวนะคะ บันไดอ่ะเขาบอกว่ามีทั้งหมด 409 ขั้น ทางก็จะขึ้นแบบเนี้ยวนๆๆๆไปเรื่อยๆ ขั้นบันไดก็จะไม่ค่อย ใหญ่เท่าไหร่ แล้วก็ ความกว้างเนี่ยแค่เนี้ย ก็ เริ่มหอบแล้ว <laughs> เพิ่งขึ้นมาได้ 29 ไม่เห็นน่ะ ต่อค่ะ 155
ไป
ลงเลยไหม ลง
อันนี้ถ้าไม่ไหวคือลง
ไหว ไปกันต่อ
อันนี้สำหรับคนไม่ไหว
250 ขั้นแล้วค่ะ อันนี้ก็จะแบบว่า เป็นบันได กว้างกว่าแล้วก็ไม่วน อย่างตะกี้นี้ หอบอยู่ 400อุ้ย หัวชนค่ะ มัวแต่ดูขั้นบันได สบายสบาย สบายสบาย ตรงนี้ก็คือที่เขาก็จะมาเขียนกันเอาไว้นะ ไม่รู้อ่านไม่ออก แต่ตะกี้คือมีเขียนภาษาอังกฤษอยู่ น่าจะเป็นบอร์ดอื่นว่าแบบ Vicky was here อะไรอย่างเงี้ย แต่เราก็ไม่เขียนนะคะ อันนี้นะคะคือบอร์ดที่เราเดินขึ้นไปก็วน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 แล้วก็ตามที่ถ่ายมาตะกี้เพื่อขึ้นไปอยู่ตรงเนี้ยที่แคบๆว่ายืนกันอยู่ได้ไม่กี่คน ตรงนี้เลย แล้วถ่ายออกมาก็ติดหลังคา ประมาณนี้ แล้วก็มีเหรียญโยนตรงนี้มีนกเกาะ แล้วก็มองเห็นวิวรอบๆ ลงมาจากหอคอยแล้ว แล้วก็กำลังเดินชมเมืองอยู่นะคะ เมืองที่นี่ก็จะแบบว่าสีหวานๆน่ารักเหมือนแบบสีพาสเทลอะไรเงี้ยลักษณะบ้านคล้ายๆกับที่อัมสเตอร์ดัมเหมือนกันแต่ว่า จะเป็นคนต่างกัน นิดนึงเมืองก็จะแบบเนี่ยสีหวานๆแล้วก็แต่วันนี้ฝนตกมันก็เลยอาจจะทำให้ดูแบบเหมือนไม่ได้สดใสมากแต่ที่จริงแล้วอ่ะเป็นเมืองที่น่ารักมากเก๋ๆอ่ะเหมือนเดินแล้วก็เก็บบรรยากาศสองข้างทางเป็นเมืองน่ารักน่ารักค่ะ